สวัสดีครับ ดูอัปเดตราคาบิตคอยน์ช่วงบ่ายโมงนะครับ เที่ยงกว่าๆเกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนกับว่าราคาบิตคอยน์จะยกตัวขึ้นนะครับ ความรู้สึกหรือว่ากราฟบอกมันจะยกตัวขึ้นนะครับ เราจะลุ้นกันว่า จะไปวันที่เท่าไหร่อีกกี่วันนะครับ ที่มัน เส้นตรงจุดนี้เส้นนี้ กับเนี่ยจะตัดกันตอนไหน มันจะพีคมันจะ surge ขึ้นมาตอนไหน หรือว่าเพาขึ้นมาตอนไหนนะครับ นี่ก็ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือถ้ามันไปชนก็คือมันก็คือแนวต้านน่ะดีๆเองครับ แนวต้านนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ 22,000ตีตัวเลขกลมๆนะครับ 22,000หรือไม่ แต่มันไม่เกิน 23,000ครับ 22,000ประมาณ 22,000นะครับ มันต้องไปเส้นนี้มันต้องขึ้นไป เพราะว่ามันอยู่ในช่วงขาขึ้นของ ในช่วง time frame เดี๋ยวนะครับ time frame ที่ 8 ชั่วโมง time frame ของ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับ ดูว่ามันจะขึ้นไป แตะได้ไหม นี่จากการคาดเดานะครับ แล้วก็ เส้นนี้เส้นเดี๋ยวนะครับสักครู่ครับ เส้นเนี่ยพวกช่วงกลุ่มเนี่ยเพราะว่า เส้น M เส้นนี้ครับ ที่ผมวงกลมสองเส้นสีม่วงกับสีเหลืองตรงนี้ครับ มันอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่นะครับ มันจะ ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับที่จะไปแตะ 22,000นะครับ มันต้องไปแตะก่อนนะครับ แตะก่อนแล้วค่อยมันลงมาใหม่นะครับของ Bitcoin นะครับ อย่างที่พูดไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ Bitcoin ต้องใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะจะขึ้นหรือจะลงนะครับ2 เดือนนะครับ2 เดือน อันนี้ เพียง เป็นการคาดเดานะครับ แต่เดาจากกราฟนะครับ ทิศทางของกราฟนะครับ ก็บิตคอยก็ช่วงนี้มันต้องใช้เวลาอีกประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนก็ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว อันนี้ไปดูเหรียญอื่นเหรียญ อื่นต่อนะครับ ก็นี่เนี่ยผมมีพูดหลักๆคือบิตคอยกับ Luna Classic นะครับ Luna Classic วันนี้ก็บวก 2% นะครับ 2% ราคาอยู่ที่ 5878 นะครับ 5878 นะครับ อันนี้ที่ดู time frame ที่ โอ้โหนี่อันนี้ดูยาก ดูอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ time frame ของ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงมันต้านตรงไหนอ๋อต้านอยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ มันแนวต้านอยู่ที่ 4 ชั่วโมง ถ้าดู time frame ยาวๆแคบๆมันจะ ดู 3 วัน อ๋อ 3 วันก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับดู 1 วัน 1 วันก็ ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงอยู่นะครับ 8 ชั่วโมง ถ้าดู time frame 1 ชั่วโมง อันนี้ ถ้าดูจากนี้แล้ว มันขึ้น เส้น เดี๋ยวนะครับสักครู่ เส้นตรงนี้เส้นนี้นะครับเส้นนี้ เส้นนี้ ถ้ามันผ่านถ้ามีแท่งเขียวเกิดขึ้น แท่งเขียวเกิดขึ้นมันก็แนว มันก็ขึ้นนะครับตามกราฟ แต่ว่าขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีแรง กดลงอย่างนี้หรือเปล่าก็ลงอย่างนี้ก็คือ ก็มันมาหาแนวต้านแถวๆนี้นะครับแถวนี้ คือเหมือนจะทำโลใหม่ ทำโล ไปไฮใหม่โลสูงกว่าเดิมนะครับตรงนี้ ของ time frame ของ1 ชั่วโมงนะครับ เอาวิ่ง มันวิ่งอยู่ช่วงนี้57 ถึง 6,000 กว่าๆนี่ก็ใครที่มีทุนก็เก็บได้นะครับ เพราะตอนช่วงนี้ราคามันต่ำอยู่นะครับ ราคาที่น่าถือน่าเก็บไว้ กว่าจะถึง1 บาทนะครับก็นู่นใช้เวลา ประมาณครึ่งปีหรือว่า1 ปี สิ้นปีหรือว่าปีหน้านะครับใคร ก็น่าจะถือยาวกันได้นะครับอย่าใจร้อนนะครับคนถือนะครับ ใจเย็นๆนะครับใช้เงินน้อยๆนะครับถึงผมก็เก็บไปแล้วแต่ก็ว่าจะเก็บอีกครับลองงบก่อน แต่ดูตอนนี้นะครับดูจาก time frame ของ1 ชั่วโมงคิดว่า Luna Classic น่าจะขึ้นไปอีกได้นะครับ ขึ้นในช่วงแคบๆนะครับ ขึ้นในช่วงแคบๆนะครับ มันยังไม่ขึ้นปูดปาร์ทีเดียวเลยนะครับ ก็จะมี <coughs> แต่เราขึ้นในช่วงแคบๆเดี๋ยวก็ลงมานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกรถนะครับ ของลูน่าคลาสสิก ถึงสิ้นเดือนนะครับ กี่วัน อันนี้การถือเหรียญลูน่าคลาสสิกก็ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องขาย ไม่ต้องรีบขายนะครับ รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง1บาท หรือว่า99สตางค์อะไรก็แล้วแต่ตามที่ ท่านจะตั้งได้นะครับ ขอให้คนที่ถือก็ถือแบบใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อน ใจเย็นๆนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้ครับ ของ Bitcoin และก็เหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แต่ค่อยมาอัปเดตอีก คลิปต่อไปนะครับนี่สวัสดีครับ